นั้นศรัทธาญาติโยม ที่เดินทางมาแล้วโยมก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมาลาบุปผามาลัยตามกำลังศรัทธานะโยมเนอะเอออยากจะเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินสร้างที่อยู่ที่กินที่อาศัยเราจะได้มีนาดอนไว้ให้เขาทำมีนาดำไว้ให้เขาเช่าเออทำบุญกันคนละเท่าไรเท่าไรก็ได้นะโยมนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นนาทีที่งามของศรัทธาบรรดาญาติโยมพ่อคุณเจ้าขาแม่มหาจำเริญนักบุญใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญผู้การุณพระพุทธศาสนา กองบุญกองการกุศลของวัดผักขวงของเรานี้ก็มีกองบุญกองการกุศลที่ร่วมทอดกฐินสามัคคี เราจะทอดถวายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นี่นะเออฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าทานเจ้าภาพกองบุญกฐินสามัคคีวัดผักขวงของเราก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญ อนุโมทนากุศลกันได้ตามกำลังศรัทธาเนอะเออตามกำลังศรัทธานะโยมนะเออส่วนญาติโยมที่เห็นคณะกรรมการนั่งอยู่กันตรงนี้นะก็จะเป็นเจ้าพนักงานเขียนชื่อเขียนนามสกุลสำหรับญาติโยมที่ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดผักขวงของเรา นะเรียกว่าทำบุญซื้อที่ดินอานิสงส์จะส่งให้จะได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดิน สร้างที่อยู่ที่กินที่อาศัยเราจะได้มีนาดอนไม่ให้เขาทำมีนาดำไม่ให้เขาเช่า เออหมุนเวียนเปลี่ยนกองบุญเนอะทำกันให้ครบจบกันให้ทั่วทุกกองบุญนี่นะเพราะว่าวัดของเรานี้ก็จัดกันน้อยวันโยมแต่จัดกันน้อยวันแต่ฉะนั้นญาติโยมมีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนา ร่วมกันจัดเป็นเจ้าของร่วมกันจองเป็นเจ้าภาพจะใส่บาตรพระประจำวันเกิดบูชากำลังวันของเราก็ขอ เชื้อเชิญเจริญพร ได้ญาติโยมเมื่อเดินทางมาแล้วก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร นะเออแต่ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่หลั่งไหลมาก็รอพ่อนาคกำลังทำพิธีปลงผมนาคนายญาติโยมที่จะไปขลิบผมจะไปช่วยกันโกนผมนาคก็ไปกันได้ที่โรงเรียนผักขวงนะโยมนะเออไปกันได้ที่โรงเรียนแต่หลังจากนั้นก็จะได้แห่นาคมาเพื่อจะประกอบพิธีทำขวัญนาคในเวลา สิบห้านาฬิกา โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดวีรวัฒน์สิงห์ภูริทัตโต หรือที่เรารู้จักกันในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสิงห์ ท่านถือว่าเป็นพระธรรมกถึกที่จะได้มาแสดงธรรมสอนนาคกันในวันนี้ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะมาร่วมฟังเทศน์ร่วมกันบูชาขันกันเทศน์ก็มากันได้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะโยมเด้อ เออจับมือโลกจูงมือหลานภาษานมือมา วันนี้ร่วมกันอนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลศรัทธาญาติโยมที่ร่วมด้วยช่วยกันประคับประคอง ได้เรียกว่าประคับประคองบุญของเราโยมเอ๋ยได้ปิดโลกนิมิตแล้วเราก็ประกอบกองบุญกองการกุศลเรียกว่าทำดีเอาไว้ให้ลูก ทำถูกเอาไว้ให้หลานสร้างบุญสุนทานไว้ให้กับตนเองจะได้พากันเลี่ยงบ่วงอบายฉะนั้นญาติโยมเนอมีโอกาสมีเวลาดังนักปราชญ์ท่านว่า อันเวลาวารีมิมีรอใครเรือมีรถไฟยังต้องวิ่งไปตามกาลเวลา ถ้าเรามัวโอ้เอ้อืดอาจเราคงต้องพากันพลาดในสิ่งที่ปรารถนา เมื่อพลาดแล้วจะโศกาโอ้อนิจจาเราช้าไปซะคุณโยม อาฉะนั้นเวลาวารีมิมีรอใครเนอ อย่าไปมัวรอลูกหลานที่เขาอยู่ข้างหลังจะรอให้เขาลืมน้ำหลังไปในวันข้างหน้าให้โยมปะเอาลูกหลานดีที่เขามีปัญญาเขาก็ไม่ลืมค่าผู้มีพระคุณ เป็นบุญของญาติของโยมที่มีลูกหลานเมื่อตายไปแล้วก็ส่งบุญส่งทานตามไปเกื้อหนุน เออเอาโยมมาจุดธูปกันตรงนี้ก่อน เออเขียนป้ายเป็นตัวใหญ่เลยโยมเอ้ย นะ เออมาจุดธูปจุดเทียนกันตรงนี้เลยแม่นะเสร็จแล้วก็ปักโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมติโพพุทธคยา โพเงินแต่งบุญให้พ่อโพทองแต่งบุญให้แม่สักคนละไม้ เสียบไม้เปล่าๆนี่ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะโยมเด้อเออถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันประดับประดาตกไปและแต่งใบบุญจะได้สร้างวัดสร้างเสนาสนะบุรณะปฏิสังขรณ์ เสนาสนะกุฏิวิหารเจดีย์อุโบสถ นะอธิษฐานไว้เป็นบุญต้นทุนของเรากันสักคนละใบ น้อมจิตน้อมใจถึงพระรัตนตรัยสุทินังวัตเมธานังอสวัคยาวัฏหัง นิพพานังเมโหนตุขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าให้พบดวงแก้วให้แคล้วบ่วงมารให้พบพระศรีอาริยเมตไตรในอนาคตการ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจแล้วเราก็ปักไปเลยนะโยมนะเออปักก็ได้เลยจ้ะนะทำบุญเท่าไรเท่าไรก็ไม่มีใครว่าหรอกโยมเอ้ยเออทำบุญไม่ต้องอายโยมนะทำบุญไม่ต้องอายเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแข่งกับใคร เรามีมากมีน้อยแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันดังพระท่านว่าให้แบ่งทรัพย์สี่ส่วนประมวลเท่ากันส่วนนี้ส่วนนั่นแต่พอทำเนา ท่านบอกว่าส่วนหนึ่งนั้นเล่าให้เอาไปฝังส่วนสองนั้นใช้ใช้หนี้คุณเก่า ส่วนสามต่างหากที่เอาใส่ปากงูเห่าส่วนสี่นั้นเล่าให้บุตรกู้ภัย เออแม่จ๋า นี่เดินตรงไปเลยจ้านี่ไปที่พญาพิชัยอยู่เห็นไหมแม่เห็นเต็นท์ขาวๆไหมแล้วเออจุดธูปจุดเทียนบูชาพระที่ตรงนี้นะโยมนะเออพอเงินพอทองโยมแม่ก็ปักกันได้ที่ต้นโพเงินโพทอง นะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจอธิษฐานบุญ นะสุทินังวัตเมธานังอสวัคยาวะหังนิพพานังเมโห ตุ บุญนี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าขอความไม่มีจงอย่าบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นะเออฉะนั้นอธิษฐานกันโยมบุญใครบุญมันเนอบุญของใครบุญของมันนะโยมนะ เออไม่ได้แข่งกับใครทำเท่าไรเท่าไรก็เป็นบุญของเรานะโยมนะรวมด้วยช่วยกัน